มาเบิ่งคนเสิร์ฟเหล้า
Snabbis.
สกอล
Prata om
Vad?
många som frågar mig på YouTube, min channel. Så
Bra, tack.
varför thai kvinna kom vara och bo med ฝรั่ง Du vet ฝรั่ง
เบิ่งอยากเบิ่งนำอยากฮู้ นำ
Varför den där en kvinna här som bor så
<laughs> บอกว่าเอาเหล้ามาให้แห น่สิกิน
har det en man jättestände
ย่างเอา ลิ้นมาให้แม่ยายน้อยเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ยายน้อยปิดเสียงก่อนนะ
Jobbar så där tjänar pengar till alla familj så där och
คะ เอาเหล้ามา รินส่งจั่งซี้แหละเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพ่อใหญ่เพิ่นก็มีความรักความสงสาร
inte hus så där.
ดูแลแม่ยายน้อยแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะสุดยอดแล้วสำหรับการใช้ชีวิตคู่นะคะ แล้วลาน Om snäll kan du stänga min dörren tack. Om du snäll kan du stänga min dörren. Mina dörren. อ๋อ อ๋อ jag tar filmen.
Ja, ja.
อ๋อได้ว่าทัก บอกพ่อใหญ่ว่าคันเจ้าใจดีจะย่างมาปิดประตูห้องนอนให้ข้อยแหน่ข้อยสิอัดวิดีโอ วันนี้ มันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องเนาะค่ะนี่แหละค่ะหนึ่งการอยู่นำกันเนี่ย การเว้าในมุมมองของแม่น้อยเนาะค่ะเป็นคลิปต่อเนื่องแล้วกันเว้าในมุมของแม่น้อยในการที่มามีผัวฝรั่งหรือมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ย มีอะไรว่าหนึ่งแม่น้อยถือว่าแม่น้อยได้กำไรนะคะ ได้กำไรแล้วค่ะเพราะว่าแม่น้อยบ่มีอิหยังแม่น้อยมีต้นทุนคือร่างกาย ชีวิตจิตใจที่มา แต่ว่ากำไรที่ได้นี่คือได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ได้เจอผู้ชายที่ดี ผู้ชายที่ดีก็หมายถึงว่าพ่อใหญ่เลี้ยงดูแม่ใหญ่น้อยดี ถามว่าดีอะ ดีบ่ดีค่ะ ดีในกรณีนี้ดีแบบใด ดีเดะล่ะค่ะ ในกรณีที่ว่าบ่ได้เว้าอวดผู้ใดแต่เว้าถึงว่าอยากยกตัวอย่างให้ฟัง อยากเว้าให้ฟังนะคะว่าแม่ใหญ่น้อยอยู่สวีเดนเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่10ถ้าจำบ่ผิดนะคะ พ่อใหญ่ช่วยเหลือมาตลอด ถามว่าพ่อใหญ่ช่วยเหลือเรื่องลูกเรื่องเต้าบ่ก็แม่ใหญ่น้อยก็บอกอยู่ว่าก็ช่วยลูกช่วยเหลือฉันแหน่ช่วงที่ว่าฉันมาอยู่ใหม่ๆฉันบ่มีเงินเดือนฉันบ่มีรายได้แต่ว่าการส่งเสียเงินเดือนเงินให้ลูกกินเนี่ยแม่ใหญ่น้อยก็บ่ได้ส่งให้หลายดอกค่ะบ่มีแทบจะบ่ได้ส่งก็ขอบคุณพ่อของลูกนะคะ ที่เพิ่นก็เลี้ยงดูลูกแม่ใหญ่น้อย ในขณะที่แม่ใหญ่น้อยมาอยู่นี่ คนเฮาน่ะคาดหวังที่จะมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก คาดหวังที่จะมาหาโอกาส เพื่อที่จะได้โอกาสนั้นแลกออกมาเป็นเงินทอง เพื่อจะส่งให้ลูกให้เต้า เพื่อจะให้ลูกเต้ามีชีวิตที่ดี นั่นแหละค่ะ มันบ่ได้แบบว่ามาแล้วมันสิประสบความสำเร็จทั้งหมด ในกรณีของแม่น้อยก็ได้เฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดไปแหน่ก็ป่วยก็หยุดก็มากินเงินคนตกงานก็หยุดก็เฮ็ดงานแหน่ก็มาป่วยเฮ็ดงานแหน่ก็มาป่วยก็กินอยู่จั่งซี้มันก็พอได้ถามว่ามันได้บ่มันได้ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยล่ะคะถ้าเจ้าเฮ็ดงานแบบนี้แล้วเจ้าหยุดเนี่ยหรือว่าเจ้าป่วยเนี่ยเจ้ารักษาหมดหลายส่ำใดอย่างโรคที่แม่น้อยเป็นเนี่ยมันรักษามาตลอดนะคะมันบ่เป็นแค่โรคเดียวอันนั้นอันนี้นู่นนั่นนี่ถามว่าอยู่เมืองนอกได้หยังบ่ได้หลายค่ะ ก็บ่ได้บอกว่าอยู่เมืองไทยบ่ได้แต่ถ้าเปรียบเทียบระหว่างชีวิตของแม่น้อยที่อยู่เมืองไทยกับชีวิตที่อยู่เมืองนอกแม่น้อยว่าแม่น้อยอยู่เมืองนอกเนี่ยแม่น้อยได้หลายหลายๆอย่าง ได้ ได้มันสมอง ได้แนวทางในการคิด ได้แนวทางในการใช้วิถีชีวิตของแม่น้อย เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยจากชีวิตที่อยู่เมืองไทยเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอีกแบบหนึ่งเลย เป็นแบบว่าสะเปะสะปะ บ่มีความคิดอิหยังมากมาย แบบบ่ได้คิดอิหยัง คิดลึกตีแตกฉานออกมาแบบนี้ แต่พอมาอยู่ มันก็อยู่ที่ว่าคนเฮามันอยู่กันน่ะ ครอบครัวผัวเมีย เวลาเฮามาอยู่แล้วเนี่ย เฮามาอยู่นำกันแล้วเนี่ย เฮาบ่แม่นว่าสิมานั่งเอาแต่เปรียบกันเด้ค่ะ บ่แม่นว่าอันนี้กูก็สิเอา อันนั้นกูสิเอา พ่อแม่กูเป็นจั่งซี้ เรื่องคือเคยยกตัวอย่างไปแล้ว คำว่าเมียฝรั่งก็คือเมียฝรั่งก็แม่นอยู่ เมียฝรั่งกับเมียคนไทยก็บ่ได้ต่างกัน แต่คุณอย่าลืมว่าคนที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ย เขามาเนี่ย ลูกเต้าลูกหลานเจ้ามาอยู่เมืองนอกเนี่ย มันบ่แม่นว่ามันเป็นภาพที่เจ้าเปิดโทรทัศน์เบิ่งคือจั่งในหนังนะคะ ชีวิตนะคะ ชีวิตจริงของคนเนี่ยมันต้องต่อสู้นะคะ หนึ่ง สู้หยัง สู้อากาศหนาว สอง สู้ด้านภาษา บ่แม่นภาษาโคตรพ่อโคตรแม่เจ้าของเลย แล้วเกิดมาออกมาจากท้องพ่อของแม่ก็เว้าภาษาอีสาน เว้าภาษาไทย มาอยู่นี่ เอาแล้วติละบาด กอไก่ ขอไข่ เขาเขียนแบบใดล่ะคะ สู้บ่คะ ต้องไปเรียน เรียนเว้า เรียนอ่าน เรียนเขียน เรียนรู้ในการที่สิใช้ชีวิตเอาตัวรอดอยู่เมืองนอกอีกนะคะ ต้องเรียนรู้กฎหมายอันนั้นนี่ คันห่ากูเป็นอันนั้น กูเป็นอันนั้น ห่าผัวบ่เลี้ยงกู คันลูกกูมาเรียนหนังสือแล้วลูกกูเป็นอันนี้ แต่ว่ามันเป็นงานง่ายบ่คะ มันบ่ได้เป็นงานง่าย แต่เป็นหยังต้องอยู่ ก็เพราะว่าอยู่นี่มันได้ดีกว่าอยู่เมืองไทย อยู่นี่มันได้หลายๆอย่าง ได้ดีหลายๆอย่างกว่าเมืองไทย ไผก็อยากให้ชีวิตเจ้าของได้ดี ไผก็อยากให้ลูกที่เกิดน่ะมันได้ดีเบิดล่ะค่ะ แต่ว่ามันเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น อย่ามานั่งเปรียบเทียบกันเนาะค่ะ และอย่างหนึ่งในชีวิตของแม่ใหญ่น้อยที่มาอยู่เมืองนอกก็บ่เคยอวดโอ่ผู้ใดนะคะ บ่เคยดอกค่ะ ที่จะมาใส่เสื้อผ้าหรูๆหราๆ กระเป๋าแบรนด์เนม เกิบแบรนด์เนม เสื้อผ้าแบรนด์เนมนี่ บ่ต้องมาถามหาค่ะ ไปเบิ่งโลดค่ะ คลิปบ่ได้สร้างภาพนะคะ ไอ้เครื่องสำอางก็เคยลงไป ทุกมื้อก็ยังใช้อยู่นะคะ ตลาดนัดบ้านเฮาใช้แพงแน่ก็แป้งอันชีเน่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ลิปสติกบ้านนี้ที่มันใช้แพงแน่ เพราะมันทาเทื่อเดียวแล้วจบ ออกไปข้างนอกบ่ต้องมาวุ่นวายทาหน้าทาหลังอีก ส่วนสำอางดินสอเขียนคิ้วนั่นก็ 10 บาท 15 บาท อันลายๆ สมัยตลาดนัดเฮานี่ล่ะ ข้อยใช้นะ ข้อยบ่ได้ใช้ของแพงดอก นี่ก็แนวทาแก้มนี่ก็ 25 หรือ 35 บาท ตลาดนัด ข้อยซื้ออยู่สำโรง นี่ก็ซื้อมาแต่สำโรงนี่ 10 บาท ข้อยบ่ซื้อดอกอยู่นี่ อยู่นี่นะ คิดเป็นเงินไทย 300-400 ข้อยบ่ได้เลิศหรูอลังการ และอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องเฮามาอยู่นี่ สู้กันทั้งนั้นล่ะค่ะ บ่มีไผบ่สู้ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่โอกาส มาอยู่แล้วนะ งานมันบ่ได้หาง่ายๆ มันก็เหมือนเมืองไทยแหละค่ะ ประเทศนอกอะ มีคนตกงาน มีคนว่างงาน มีคน โอ้ สารพัดล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยู่เมืองนอกน่ะ เขาบ่ได้แบบว่า อายุ 18 ถึง 35 ก็สิรับเฮ็ดงาน หลังจาก 35 แล้วมึงบ่ได้โอกาสเฮ็ดงานดอก มันบ่แม่น อยู่เมืองนอก มึง 60 มึงก็ได้เฮ็ดงาน ว่าแต่มึงมีปัญญาเฮ็ด เขาบ่ได้เอาอิหยังกับมึงมากมาย แต่ว่ามึงต้องรู้เรื่อง เวลาเขาสั่งงานนั่นนี่นั่น มึงรู้เรื่อง แม่นบ่ล่ะ นั่นก็คือหนึ่ง แต่อยากสิเว้าคำหนึ่งว่า คนที่อยู่เมืองไทย พี่น้องอยู่เมืองไทยน่ะ กรุณาเข้าใจคนที่อยู่เมืองนอกแหน่ ถ้าเป็นข้อย ข้อยเป็นพ่อแม่ สมมุติว่าข้อยบ่ได้มาอยู่เมืองนอกนะ ถ้าข้อยเป็นพ่อแม่แล้ว ลูกเต้าข้อยมันผิดหวัง ชีวิตแบบครอบครัวแตกร้าวอยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ย มันดิ้นรนต่อสู้มา มันอยากสิให้ลูกมันน่ะ มีความอยู่ มีกิน มีอยู่ มีอนาคตที่ดี มันดิ้นรนมา มันได้เงินไป มันก็ส่งให้เจ้ากิน มันอาจสิบ่ได้หลาย แต่เจ้าควรน่าจะดีใจเด้ ถ้าสมมุติว่านั่นลูกเจ้าบ่มาเอาฝรั่ง ถ้าลูกเจ้าเอาคนไทยอีก ชีวิตล้มเหลวอีก ลูกบ่พออยู่พอกิน หลานบ่พออยู่พอกิน หมู่เจ้าเมื่อยบ่ หมู่เจ้าสงสารหลานบ่ เจ้าก็อีตน เจ้าก็อดอีตนบ่ได้แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นภาระหมู่เจ้า แต่นี่เขาเนี่ยมาดิ้นรนมาอยู่เมืองนอก เขาเสียสละส่ำใด เจ้ากรุณาคิดก่อนนะ เสียสละส่ำใด คนมาอยู่เมืองนอกเนี่ย เสียสละความสุขทางกายทางใจด้วยนะคะ กายเนี่ยอาจจะมีสุขบ้างเป็นบางอย่าง แต่มันบ่ได้ทั้งหมด บ่มีผู้ใดอยากจากแผ่นดินเกิดมานะคะ บ่มีผู้ใดอยากจากมาจากครอบครัวที่ตัวเองอยู่ ที่มันมีความอบอุ่น ถึงจะทุกข์ยาก กินแจ่วปลาแดก กระติบข้าวใบเดียว แจ่วปลาแดกลวกผัก กินนำพ่อนำแม่นี่ ครบหน้านี่ แล้วต้องมาอยู่สภาพแบบนี้ บ่มีไผอยากมาดอกค่ะ แต่มาแล้วเมื่อมันดิ้นรนมาสู้ แล้วก็ดิ้นรนมาแล้วเนี่ย กรุณาทำความเข้าใจแหน่ แม่น้อยว่า ทั้งสองฝ่ายล่ะค่ะ ทั้งฝ่ายอันพี่น้องที่มาได้ผัวฝรั่ง แล้วก็ทั้งฝ่ายทางพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยและลูกเต้าลูกหลานได้มาได้ผัวฝรั่ง จงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ จงพอใจในสิ่งที่เฮาเป็น จงพอใจสิ่งที่เฮาได้ ชีวิตแม่น้อยบ่เคยเอาว่า อันไปเปรียบเทียบว่า โอ๊ย กูคือบ่ได้เท่าเขา อีนั่นคือได้กว่ากูว่า อีนี่ บ่ค่ะ บ่เคย บ่คิด คิดเฮ็ดหยังล่ะคะ แม่น้อยบ่คิด ถ้าแม่น้อยคิด แม่น้อยบ่มีความสุขดอกในชีวิตนี้ มีแต่โรคขี้อิจฉา นอนบ่หลับก็นอนไปก็ โอ๊ย มื้ออื่นกูต้องเฮ็ดงานหลายๆ กูต้องเฮ็ดหลายๆ สมมุติว่าอยู่บ้านนอกเนาะ อยู่เมืองนอก อยู่บ้านนอกเฮาเนี่ย สมมุติว่าแม่น้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะ รับจ้าง มื้ออื่นนี่กูต้องตื่นแต่เช้าเด้ ตี 5 กูต้องตื่นนึ่งข้าว ห่อแจ่วห่อป่นไป กูสิต้องขึ้นรถรับจ้างไป แล้วเขาพากูไปจ้าง อันรถรับจ้างมารับเอามื้อละ 300 นี่ คันกูเฮ็ดพิเศษได้หลาย คือจั่งสมมุติว่าอัน เขาเอิ้นหยัง ตัดอ้อย หรือหยังเนี่ย ถ้ากูตัดได้หลายมัดเนี่ย กูก็ได้หลาย นั่น มันลำบากบ่บัดนี้ มันอยากได้บ่ มันอยากได้หลายๆ มันก็ทรมานล่ะค่ะ คันปากบ่อิ่มท้องบ่เต็ม ก็คือกัน ซุมมาอยู่เมืองนอกก็อยากได้ แต่อยากได้ก็ควรที่เอาอยากได้แต่พอตัว บ่แม่นว่าหา หา หา โอ้ กูสิหา หา หา แล้วบ่ได้คิดว่าให้แรงใจตัวเองบ้าง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง ให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้าง คนเราเฮาต้องอยู่ต่อไปเด้ เฮาบ่ฮู้เลยว่ามื้อใดเฮาสิตาย บ่แม่นว่าเฮ็ดงาน เอ้ย กูเฮ็ด เฮ็ด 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 กูอยากได้ เขามีรถวอน เขามีรถวีกงวีโก้ กูก็สิเอาวีโก้ เขามีโทรศัพท์ซัมซุงรุ่นใดกูก็สิเอา เขามีโน้ต 4 กูสิซื้อโน้ต 5 บ่ได้เบิ่งสังขารเลยว่าเงินเดือนมึงมื้อหนึ่ง เดือนมื้อหนึ่งน่ะ รายรับมึงได้เท่าใด บางคนน่ะ อยู่ต่อหน้าหมู่น่ะ โอ้ โชว์พาวชิบหาย อย่าว่าแต่เถาะ แต่ว่าจริงๆ แล้วนั่นไส้กว้างขนาด แม่น้อยว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าเมื่อมีโอกาสแล้ว มีชีวิตที่เลือกได้แล้วนะ ควรเลือกและเดินในสิ่งที่ตัวเอง ไปซะสายกลาง พ่อเฮานี่สอน พ่อเฮาเนี่ย ในหลวงเนี่ยเพิ่นสอนถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ ไปเดินทางสายกลาง บ่แม่นสอนให้เจ้า บ่แม่นบอกว่าเจ้าสิบ่ต้องไปอยากได้อยากดี เจ้าอย่าไปโลภโกรธหลงนำเขา บ่แม่น เจ้ามีสิทธิ์อยากได้อยากดี เจ้าอยาก คนเฮามันมีความอยากเบิดแหละ แต่ว่าก็เอามันพอดีซะค่ะ ถ้ามันดิ้นรนหลาย ข้อยก็เห็นหลายคนแล้วนะคะ ที่ว่าดิ้นรนหลาย อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม อยากได้เกิบใส่ดีๆ บัดยามจำเป็นมา บัดยามสิตายมา เอาเกิบดีๆ เอากระเป๋าแบรนด์เนมที่เจ้าของมี ไปจำไปขายมันได้บ่ล่ะคะ บ่คือซื้อทองไว้เด้ล่ะค่ะ ขนาดซื้อทองนะ เอาไปขายคืนก็ยังยาก ขนาดซื้อทองมาแล้วยังบ่ได้ใส่ มีใบประกันแท้ๆ ยามไปขายก็ยังขาดทุนนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ซื้อทองนะ ยังได้ขาดทุนมา จำเป็นเดือดร้อนมา มันก็ยังขายได้นะคะ ในทางเดียวกัน เขามีรถดันวีโก้ กับกูมีรถห้างมือแปดมือเก้า แต่ว่ามันก็ขี่ไปฮอดหม่องเดียวกันคือกันเด้ล่ะ มันต่างกันหม่องใดล่ะคะบัดนี้ จำเป็นอยู่บ่ต้องไปติดหนี้ติดสินกับการที่ซื้อรถที่ว่ามันพอได้ขี่อยู่ มันพาไปไสก็ได้นะ พาไปขี้ไปตดไปเยี่ยวไปเที่ยวไปวัดไปวาไปเอาบุญเอางานมันก็ไปได้อยู่นี่ แล้วสิมาสร้างหนี้สินให้ตัวเองเฮ็ดหยัง เอาความโก้เพื่อหยังล่ะคะ ถ้าโก้แล้ว ถ้าตราบใดปากตัวเองยังบ่ได้อิ่ม เงินบ่ได้เหลือในบัญชีหั้นน่ะ เงินบ่ได้เหลือกระเป๋า แต่ว่ากูอยากเฮ็ดนำเขานั่น อย่าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดไปแล้วนะ คนที่ลำบากคือเจ้า บ่มีคนอื่นลำบากดอก เจ้าอะแหละ ดังนั้นแม่น้อยอยากบอกว่า จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ จงอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็น หัดกิน หัดใช้ หัดหาความสุข แบ่งแยกออกไปมันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่น้อยว่า อย่าไปฟังคนไทบ้านเขา อย่าไปฟังคำไทบ้านเว้าหลาย ไทบ้านบ่ได้หาให้กินนะคะ และก็ไทบ้านบ่ได้หาให้เจ้ากิน คือว่ามื้อนี้เจ้าบ่มีกิน หรือว่าเจ้าตกอับมา ไทบ้านก็สิว่า โอ๊ย ก็ย้อนมึงเฮ็ดตัวจั่งซี้แหละ สมควรมึงแล้วอีปอบเอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ก็สิว่าจั่งซี้แม่นบ่ แต่คันสมมุติว่าเจ้าได้ดี โอ๊ย จะเป็นตาออนซอนเนาะ ดิ้นรนจนได้ดีอีหลีเนาะ จั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยว่าถ้าเจ้ายืนด้วยขาของเจ้าบ่ได้นี่ ยืนด้วยตีนของเจ้าเองบ่ได้นะ เจ้านั่นแหละเป็นคนที่สมควรที่คิดใหม่ เฮ็ดใหม่ อย่าไปเอาคำคนนั้นมา อีนั่นดี บักนั่นดี เขาได้ กูบ่ได้ อย่า บ่ต้องไปคิดดอก เอาแค่มื้อนี้ เจ้าฮู้อยู่บ่ เจ้านอนลงไป เช้ามาเจ้าสิตื่นบ่ แล้วก็ถามเจ้าแหน่ อันสิ่งที่เจ้าอยากได้ทั้งหลายเนี่ย เจ้าอยากสร้างอาณาจักรของเจ้าเนี่ย บางคนนะเฮ็ดงานตั้งแต่เกิด ตั้งแต่สมัย เริ่มเป็นบ่าวเป็นสาว จนกระทั่งเฮ็ดงานนะคะ จนกระทั่งอายุ 50 60 เนี่ย บ่เคยให้รางวัลชีวิตเจ้าของเลย ใช้ร่างกายเจ้าของเฮ็ดมาเด้อ ว่าอยากได้หน้า อยากได้ท่อเขา อยากมีท่อเขา ติดหนี้ติดสิน จนกระทั่ง 50 60 เนี่ย มาเริ่มแบบมาเตอมาตา โอ๊ย อันนั้นกูก็พอได้ไป อันนั้นคาแต่ขี้ถี่ บางคนก็บ่ได้ขี้ถี่ดอกค่ะ มันบ่มีสิไป บ่มีสิกิน เพราะมันอยากได้หลายเด้ มันก็สิ้นเดือนมาก็ต้องจ่ายติล่ะค่ะ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ อันนี้แน่ บ่ได้ก้มเบิ่งเจ้าของเด้อ อยากได้หลายอะ กับคนที่เขาไปแบบช้าๆ เรื่อยๆ เอาแต่มันสิ ก็บ่แม่นว่าบ่ได้ให้มีความฝัน มีความฝันได้ กินมั่งเก็บมั่ง แบ่งติล่ะค่ะ แบ่ง เอาเท่าที่เฮาไหว ไปดิ้นรนเฮ็ดหยังล่ะคะมากมาย เจ้าก็เกิดมาเจ้าก็ได้แต่ร่างกายกับลมหายใจมา เวลาเจ้าตายเจ้าก็ต้องคืนร่างกายและลมหายใจให้เขา และไอ้บ้านหลังใหญ่ๆ รถคันใหญ่ๆ สมบัติที่เจ้าอยากแย่ง แย่งสิหากันนั่นน่ะ เอาไปนำได้บ่ล่ะ คาบใส่ปากไปเด้อ แต่ละมื้อเวลาสินอนน่ะ เอาตีน เอามือ อันบ้านหลังใหญ่ก็เอาตีนอ้อมไว้ เอามือกอดไว้ ทรัพย์สมบัติที่หาไว้ก็กอดไว้จั่งซี้แล้วจั่งนอน ตื่นเช้าขึ้นมา เออ มันทามืออะหยะอยู่ก็แม่น แม่นบ่ เจ้ามักจั่งซั้นติ แต่ว่าข้อยอยากรู้ว่า อันมื้อสิ้นลมหายใจอีหลีหั้นน่ะ มันเอาไปได้บ่ ดังนั้นจงทำวินาทีที่ตัวเองอยู่น่ะ ให้มีความสุขให้มากที่สุดน่ะดีแล้ว ไม่เป็นหนี้เป็นสิน เอาแค่พออยู่พอกิน เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ขอให้เข้าใจคำว่าเมียฝรั่งใหม่ค่ะ ทุกคนมาอยากได้ดีหมดแหละค่ะ อยากส่งไปให้ญาติพี่น้องให้อยู่ให้กินหมดล่ะค่ะ อยากให้กินอิ่มเต็มปากเต็มคำหมดล่ะค่ะ แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยนะคะ อยู่กับผัว เมื่ออยู่นำกันแล้วก็ต้องฮักกัน พวกข้อยได้ผัวแล้วพวกข้อยก็ต้องสร้างอนาคตกับผัวนะคะ บ่แม่นข้อยต้องเอาทุกอย่างที่ข้อยมีส่งไปให้หมู่เจ้าอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะข้อยต้องใช้ชีวิตอยู่นี่ ข้อยก็ต้องเก็บเพื่อลูกเพื่อผัวข้อย เพื่ออนาคตข้อยนะคะ ฟังไว้นะจ๊ะ กรุณาเข้าใจใหม่ อย่าใช้ความคิดโบราณ คิดว่าอย่างซุ่นอย่างซี้ อย่า เซาค่ะ ชีวิตซุมื้อนี้ เอาตัวเจ้าของก่อน ดูแลตัวเองของก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ